สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมนะครับช่างบ๊อบซ่อมซิ่งครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู เจ้าอีแตนซิ่งครับวันนี้จะใส่เกียร์สองครับ เป็นเกียร์ slow นะครับเกียร์กลางครับ นะครับนี่ก็ดามเกียร์ครับ แปลงใหม่นะครับนี่ก็เป็น เป็นเกียร์เอ่อ อิสุ ตัวสองห้าศูนย์นะครับ เราตัดหัวหมูออกครับข้างหน้าครับ แปลง ใส่เป็น สโลกลางนะครับตรงนี้ก็เป็นสายเกียร์เดินเข้ามา แล้วก็แท่นก็ยึดกับตัวเพลาเก่านะครับ แท่นหน้าแท่นหลังครับ นี่ก็เหลือตัดต่อเพลากลาง ท่อนหน้าท่อนหลังนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ มันเล็กกระทัดรัดครับก็ดูไปก็โอเคนะครับเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวรอดูตอน อ่า ต่อเพลาหน้าหลังเสร็จเราจะมาลองวิ่งกันดูนะครับว่ามันจะสั่นจะกระพือหรือเปล่าครับ เพื่อนๆคนไหนมีแตนซิ่งอยากติดตั้งก็เอามาได้นะครับอู่ช่างบ๊อบ เจริญการช่างนะครับอยู่บ้านโคกยางนะครับ ตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยากได้สโลกลาง หรือเป็น เกียร์สองลูกหรือว่าติดตั้งสโลก็ได้นะครับเกียร์สโลก็ได้ครับเราติดตั้งได้หมดนะครับ นี่ก็เป็นแตนครับ บ้านๆนะครับไม่ขนขี้ยางขน มันครับ ก็เดี๋ยวรอเพื่อนก็รอติดตามตอนที่ ต่อเพลาเสร็จนะครับเราจะลองวิ่งวิ่งดูนะครับว่าจะมี สั่นมีกระพือไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเท่านี้ครับสวัสดีครับ